หาเพื่อนมาดูกาชานะ เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอได้เลยป่ะสิบโลแรกป่ะเนี่ยเขาแจกฟรีมาแล้วผมนะไปเลยป่ะให้มันจบๆไปเนี่ยเนี่ยพีเผลอ นะอันนี้พีเผลอ ไม่รู้ว่าเล่นได้ไหมนะคือผมเอามูมูมาไลฟ์นี่ผมไม่รู้ว่าเล่นได้ไหมแต่ผม ดูจากหน้าเมนูนี้ไม่ไม่กระตุกนะ อ่ามาเปิดกาชาดีกว่าป่ะสิบโลสองตัวไปจบๆจะได้เล่นอีเวนต์อ่ะดูดวน อ่ะจะไม่ต้องเสียเยอะเก็บไปตู้อื่นมั่งใช่ไหม มาดูแสงกันนะ ผมว่าไม่ใช่หกดาวอ่ะ ไอ้เหี้ยเสียงมันไม่ใช่อ่ะ ถ้าแสงเงี้ยถ้าเป็นแสงเหลืองๆเงี้ยแบบแบบไม่มีออร่าแบบแบบพุ่งออกมาเยอะๆส่วนมากจะเป็นห้าดาวนะผมนะดังนั้นก็เปิดไปเลยนะอันนี้คือห้าดาวนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเนี่ยถ้าเป็นพวกห้าดาวมันจะเป็นกรอบเฮ้ยเดี๋ยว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 
医師見習いのハイビスカスです。みんなからはハイビスって呼ばれてます。
แปลก
今日からドクターとロトスの皆さんの健康管理をしていきますので、
แปลก หืม หืม
よろしくお願いします。
เห็นอะไรเมื่อกี้ กูเห็นอะไรเมื่อกี้แดงหนึ่งอัน อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วเข้ามาดูนะการที่เราเห็นไอ้แฟ้มแดงๆหนึ่งอันเพราะว่าเราได้ตัวหกดาวนะ แต่ตัวอะไรแต่ตัวอะไร มาไปกันดีกว่า ค่อยๆไปค่อยๆไปเออมันมาตัวเดียวแล้วมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร
コードネームはパインコーンです。今日からロトス。
ไป ก็อย่างก็
こんにちは、ドクター。
ผมมากดแค่เอ็กเซียเนาะ
です。
ถ้าได้ Exusiai ก็คือจบเลยตู้นี้แต่ถ้าไม่ได้ Exusiai ก็ได้ตัวตัวหัวข้างตัวไอตัวหัวชมพูก็ดีนะตัว sniper ก็ดีหรือไม่ถ้าจะหลุด rate นะหลุด rate มาเลยอะไรนะเท็กซัสอัลเตอร์มาเลยก็ได้ถ้ามึงจะหลุด rate แบบทะลุทะลุมิติอะมึงหลุดตัวนี้มาก็ได้นะ ถ้าหลุดแบบนี้ผมไม่โกรธนะเพราะผมอยากได้มานานอยู่แล้วกับอะไรนะ
医師見習いのハッセルです。
ไอ
外科のアシスタントを担当します。よろしくお願いいたします。
ตัวนึงอะที่มันเป็น support อะตัวนั้นก็อยากได้เหมือนกัน ไม่รู้อะ ถ้ามันหลุดมานะ
はじめまして、ドクター。私のことはレミュアンでいいわ。
สงสัยต้องกดต่ออ่ะ
さて、
<laughs>
まずはだいなな章の枢機卿と仕事の話をする。
ก็โอเคก็โอเค โอเค
それとも、
ก็โอเค
兄の姉の
มา skip
あの子の仕事。
เพราะมันมีแค่ตัวเดียวที่ที่ออกโอเคก็โอเคก็โอเค เพราะว่า เพราะว่าถ้ามันออกอะไรนะมันออก Exusiai ก็คือเราจะไม่เปิดต่อไง อ่าสิบ roll แรกครับผมนะ สิบ roll แรกเราได้อะไรเราได้อะไรรูอะไรนะเลมูเอ็นใช่ไหมเออเราได้เลมูเอ็นมานะครับผมนะตัวนี้ปั้นอยู่แล้วนะคือถ้าอย่างที่ผมบอกนะ คือไลน์นี้เราเล็ง Exusiai แต่ถ้าตัวนี้ออกผมก็ปั้นเพราะว่าดูทรงมันดูเล่นหนุกดีปะหนึ่ง roll ฟรี อันนี้คือหนึ่ง roll ฟรีครับผมนะมาดูกันว่าเราจะไม่เสียอะไรเลยไหมคืออยากจะฟรีอยู่แหละมาให้มันให้มันให้มันจบจบกันไป Exusiai มันจบจบไป ปกติผมก็ไม่ค่อยจะหลุด rate อยู่แล้วคือบางทีก็หวังหลุด rate ตัวโหดแหละแต่แบบ คือผมบอกไว้เลยนะผมไม่ไม่ค่อยหลุด rate หรอก ไอ้อย่างงี้ไม่น่าออกเนี่ยถ้าเป็นฟ้าเงี้ยส่วนมากจะเป็นตัวสามดาวอะ เออสามดาว อ่ะหรือสี่ดาวด้วยแหละ ถ้าเป็นแสงเงี้ย
はじめまして、ドクター。
อินดิโก้นะ
アリアと申します。
เรากดไปเท่าไหร่เรากดเรากดไปสิบสองนะ ก็คือถ้านับจาก roll ฟรีด้วยคือเรากดสิบเอ็ด roll ได้เอ่อเลมูเอ็นนะ แล้วก็ตอนนี้สิบสองแล้ว อ่ะ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ประมาณสามสามใบนะ อันนี้คือตั๋วแบบทีละใบนะ แล้วก็มีทีละสิบ roll สองใบนะผมนะ กดอะไรก่อนดี คุณอยากดูอะไร หรือจะให้กดทีละใบ จงเกลือหืมทำไมจงเกลือ แปลกๆ ไม่ดีนะ ทำไมตัวละครในเกมนี้น่ารักมาก นั่นเป็นสายที่ผมเล่นเว้ย เนี่ยคุณคุณดู นี่คือสายที่ผมเล่นเว้ยเนี่ยนะ คุณดูดิ โอ้โห จะไม่เล่นได้ยังไงดูตัวละครในเกมนี้ art art ตรง art style ความสวยงามตัวละครเขาแบบเอาเรื่องเลย คุณดูวิดอเดลตอนนี้ก็ได้
へえ。
ดูดิ เฮ้ย
ここから見るとタワは本当に一つの玉なの。
ผมว่า ผมว่าเพราะวิดอเดลอยู่ในหน้าเออยู่ตรงนี้แน่เลยมันเลยไม่มาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราเอาเอ็กเซียมาล่อน
もうすぐオリジニウムが表面を全部覆いそうな感じじゃない。
แป๊บนึงนะ
つまり、私たちに使い切れないほどの。リーダー、なんか仕事の顔してちょ。
นี่ เออ นี่ไงเราต้องเราต้องเอาตัวนี้มาล่อใช่ไหมเออ เราต้องเอาเอ็กเซียร่างแรกมามาล่อตัวเองฮะ ไม่ใช่ เอ๊ะแปลกๆต้องพูด เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มา มาเพิ่มดวง เออ เราต้องมาเพิ่มดวงนี่ไง เราต้องเอาตัวนี้มาเพิ่มดวง เออ ก็ว่าปกแปลกๆแล้วก็ต้องเปิดนี้ด้วยนะเนี่ยเป็นแบบอะไรนะ เจอ เจอ Apple Exia แล้วเราจะดวงดีนะ มา อ่ะ เปิดแล้ว เราเจอแล้วดวงเพิ่มแล้ว มา เออ ก็ว่าแปลกๆ เออ เรา เราลืมไป เรา เราลืมเปลี่ยนภาพปกนะ นี่ถ้าเปลี่ยนอันนี้ปุ๊บผมก็กด roll เดียวออกเลยนะ เออ ผมก็ไม่ค่อยจะหลุด rate อยู่แล้ว ไม่ได้โม้เดี๋ยวกดให้ดูเลยกดไปเลย เราผมว่าเราก็ดวงดีอยู่นะเนี่ยไปให้มันจบๆไป ออกกันแน่จบๆไป จะได้ปั้นมาเล่นด้วย โอ้โหฟ้า ฟ้าก็ skip ไป skip ส่วน
君が訓練場のボス？
คือถ้าเวลาฟ้าจะได้สี่ดาวนะส่วนมาก
ドクターって君の名前？
หรือหรือการันตีเลยไม่แน่ใจเหมือนกันมันดูจากแสงได้ไง มาไปต่อไปต่อ ตอนนี้เรากดสิบสามนะ ผมไปทีละหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เออปกติทีละสิบผมไม่ชอบกดไง เออผมชอบกดทีละหนึ่ง ขาวถ้าขาวสามดาว
リーラと申します。
เออมันดูได้นะเออถ้าบอกเป็นแสงๆเงี้ย
訓練生として
ขาวสามดาว อ่ะเดี๋ยวผมกดสักสิบโลแล้วเดี๋ยวผมสลับไปกดทีละสิบแล้วกันนะ ไม่ออกหรอก เออ อันนี้สี่ดาว
私はロベルタ。また会えたね。
ว่าแต่อันนี้มีมีตัวใหม่เนี่ยตัวห้าดาวไหมอะไรเกสแบร์เดอร์นี่ตัวใหม่ปะน่าจะไม่ใช่ตัวใหม่มั้งใช่ไหมเออและอีกอย่างนี้ตัวนี้มีหลุด rate ใช่ไหมมีหลุด rate เป็นไออะไรอะไอตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้อะแล้วก็เวเวเวโทซ่าแล้วก็วิสอเดลไอสองตัวนี้ผมมีแล้ว ตัวนี้ผมยังไม่มี ก็อยากได้เหมือนกันนะเออตัวมันดูเล่นหนุกเหมือนกันแต่ว่า ถ้าออกก็ออกตัวนี้เถอะ <laughs> ตรงตรง rate ไปให้มันจบๆอ่ะเดี๋ยวผมกดเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกดให้ถึงยี่สิบแล้วกันนะเพราะผมกดยิงยี่สิบเดี๋ยวผมสลับกดนี้นะไปต่ออย่าลีลาเยอะใช่ไหมเออเนี่ย จะเข้ามาดูนะ ไปกันต่อ โอ้โห
はじめまして、ドクター。
สี่ดาว
プレゼントにこれをどうぞ。僕。
เอ้ยเอาจริงนะเวลาผมเวลาผมเปิดตู้คู่ส่วนมากผมจะได้ตัว limit ตลอดเลยนะ รอบนี้แปลกแฮะมาตัวตัวธรรมดาก่อนนะ เออแปลกดีแฮะ ไปกันต่อเลยครับรออะไร รออะไรเพีย เออ วันนี้มาเล่นวันนี้มาเปิดกาชาแล้วก็นั่งเล่นอีเวนต์ซะหน่อย
あなたのことでしょう。
เออกางเอามาเล่นนี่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 ล้วนๆเลยเผื่อจะได้ถามคนดูได้ไงว่ามันเล่นยังไงเลยอะเออ แต่ลองมาเล่นกันสดๆอะไรอย่างงี้ แสงดูเข้มๆนะคือแบบเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แบบมันพุ่งๆเยอะอะหกดาวปะพุ่งๆเยอะอะ พุ่งๆเยอะอะ อืม fake เลย
はじめまして、
เปล่ากูดูผิดหรือเปล่า
ガシャのチャンネルへようこそ。え、ドクターの部屋ではさ。
อ๋อแต่มันเฉพาะทางใช่ไหมตัวมูมูอ่ะ ผมยังไม่มีอ่ะ ตอนตู้มาก็ไม่ได้เปิด แต่มันดูเล่นหนุกดีนะ ผมชอบแล้วตัวเล่นสนุกอ่ะ เออเฮือขาว
術師だ。
ขาวโบลอ่ะเรากดกดไป ทีเผลอ
私はアントゥー、
อ่าอันนี้ก็ sniper เหมือนกันหัวชมพูเหมือนกันแต่เป็นสีดาวนะ
タテラーニ出身の狙撃手ですが、自己紹介なんてめんどい。
อันนี้สีดาวนะ สีดาวปะอันนี้เรากดยี่สิบนะเดี๋ยวเรามากดใบนี้กันบ้างดีกว่านะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นนะกดกดไปเลยเออ ไอใบนี้เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ ปะ อ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยมีหกดาวไหม อยากเอ้ยเอาจริงนะผมยังไม่เคยได้หกดาวบอกว่ามากกว่าหนึ่งตัวนะหรือเคยได้แล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามาดูกันแล้วกันว่าในนี้จะได้ไหม อืม แสงนี้มันห้าดาวอ่ะ เฮ้ยแต่เอฟเฟกต์มันดูเยอะอ่ะ มันมันดูเหมือนมันดูเหมือนกำลังปะทุอ่ะ ใช่ไหมถ้ากำลังปะทุอย่างนี้น่าจะหกดาวปะ หรือเปล่าอ่ะเนี่ยเปิดมา โอ้โห ห้าดาวสองตัว ปา skip ปะ
アーススピリット。
โอ้โหแล้วตรง rate ด้วยนะดีดีมั้งน่าจะดีแหละ เออ เอ๊ะแปลกแปลก เอ็กเซียแปลกแปลกนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพนิดนึงนะ ตัวนี้ผมน่าจะมีแล้วใช่ไหม อ๋อมีแล้วรอบนี้ก็เลยได้เป็นพอร์ตพอร์ตสามโอเค <coughs> เฮ้ยหรือว่าหรือว่าต้องอย่างงี้ ผมว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเว้ยแป๊บนึงนะเอา ดูแลเราก็เอานี่ไงเออเนี่ย เอามายืนล่อแค่นี้เองนี่ไงแป๊บนึงนะ นี่ไงเอาน้องมายืนเนี่ยมันเป็นไอคนนี้เป็นพี่หรือเป็นน้องนะ
ドクター、この部屋を執務室にするときに
นี่เอามายืนเลยเรียกเรียกมาหน่อยเรียกเอ็กเซียมาหน่อยเรียกแอปเปิลพายมา
ちゃんと調べたの？あなたを狙撃できる場所、
เรียกแอปเปิลพายมาเดี๋ยวนี้
戦場に一箇所ある。
เออลืมเลยผมลืมเลยต้องอันนี้คือพี่ใช่ไหมคือผมไม่รู้ไงว่าเขาเป็นพี่
教えてあげたら、
พี่หรือน้องนะ
そこを
เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้เล่นในเรื่องนะ
私のプライベートルームにしてくれる？
ติดสคริปต์ไง อ่ะเราเราสุ่มต่อสุ่มต่อเฮ้ยอย่าให้เข้าเพชรแดงเลยเก็บไว้ตัวอื่น
こんにちは。
ให้ให้มันให้เก็บไว้ตัวอื่นได้ไหมอะ ยังมีหลายตัวที่ต้องเปิดอะยังไม่อยากให้เข้าไอ้ไอ้ก้อนแดงเนี่ยดิ อ่ะ
はい。
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ skip บ้างนะเพื่อบอกว่าเพื่อความเร็วนะมาเร็วเอ็กเซียมาเร็วปั้นอยู่แล้วมา มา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 
医師見習いのハイビスカスです。
เฮ้ย ไม่มาเลย
みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からドクターとドビスの皆さん。
ไม่มาเลยเว้ย มาหน่อยครับมาหน่อยมาหน่อย ไอตอนนี้เท่าไหร่ละ โลที่สามสิบสี่ ป่ะไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเปิดบ้างจะได้ดูว่ามัน ปะทูหรือเปล่า
はじめまして、ドクター。
สี่ดาว
あたしはインスト。
มันมีมันมีการันตีที่เท่าไหร่นะไอไอตัว ไอเนี่ยไอหกดาวมันการันตีที่เท่าไหร่นะ ห้าสิบโลวะแต่ว่าเราได้ไปก่อนแล้วการันตีก็น่าจะ reset แล้วก็นับใหม่ ใช่ไหม ดังนั้น ดังนั้นแปลว่า แปลว่าเราต้องกดให้ถึงเท่าไหร่นะหกสิบกว่าๆมั้งเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วเมาส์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  เฮ้ยเมาส์เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึงนะ เมาส์เป็นไรเนี่ย เฮ้ bro stop bro what the hell เฮ้ยกูไปกดอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยว เอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยกูเผลอไปปิดแท็บแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ โอ้โหไอ้ซาร์กูเผลอปิดหมดเลย โอ้โห อะไรเนี่ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้โหเผลอปิดแท็บแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเมาส์กูรวนเลย เผลอไปปิดแท็บไอ้ไอ้ไอ้เฟซเฟซบุ๊กหมดเลยโอ้ไอ้เวน ไลฟ์กูหลุดไหมเนี่ยไม่หลุดใช่ไหม แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอขออนุญาตเปิดแท็บเอ่อ ไอไอ YouTube ออกมาก่อนโอ้โหกูเผลอกดอันลั่นลั่นเมาส์หายเมาส์หายอ่าการันตีหกสิบตอนนี้ใช่ไหมโอเคอ่ะกดต่อกดต่อ โอ้แล้วกูปิดแท็บ Facebook หมดเลย
今日からお世話になります。術師の。
ชิบหาย เราเราก็ skip skip ไปบ้างแล้วกันนะหกสิบเหรอหวังว่าผมจะไม่ต้องถึงหกสิบนะ ใช่ไหมเอเชีย เพราะเกมนี้เวลากดมันเอ่อ rate
コードネームはファイ
เขาเรียกนะ rate ออกหกดาวมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเออมันแบบมันจะเพิ่มเรื่อยๆผมไม่ได้อ่านละเอียดหรอกแต่ผมเข้าใจงั้น
今日
สามเจ็ดแล้วป่ะ มาเฮ้อะมาเฮ้อะเอเชีย เอฟเฟกต์ดูอลังการนะใช่ไหม มัน มันฟ้าดิ โถเอ้ยแต่มันฟ้าด
はじめまして。ロープってね。
ี
ああ、これ、
เข้ามาฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ
君のアイディーカードだよ。
เผื่อเผื่อเกมนี้จะได้มาไลฟ์บ่อยๆนะเออเกมนี้คนไทยก็เล่นเยอะอยู่ใช่ไหม เป็นเกมที่ผมก็เล่นบ่อยเหมือนกันแต่แบบว่าเพิ่งเอามาไลฟ์แบบครั้งแรกไง แล้วจริงๆผมก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่จริงจังอะไรขนาดนี้เออแบบเผื่อแบบอันไหนไม่รู้จะได้ว่าหาข้อมูลจากคนดูได้อะไรอย่างนี้ ไหนดูสิ เฮ้ยมีเปล่ามีเปล่าเออฟ้า ฟ้า
フロストリーフ。
เฮ้ยแปลกๆว่ะ
傭兵をやって
แย่และกลิ่น กลิ่นตูดตู ปกติผมไม่เคยต้องกดเยอะขนาดนี้นะปกติที่ผมกดสิบยี่สิบโลนี่ได้ได้ได้ตัวที่ต้องการแล้วอ่ะอันนี้แปลกๆนะเริ่มแปลกๆเริ่มแปลกๆนะ เฮ้อขาวเลยเหรอ ตื่น
お客様、
<laughs> เริ่มแปลกๆ
私に最高の笑顔を見せて
rate เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มทีละสอง
この私がいる限り。
แปลกๆเริ่มแปลกๆอะไรวะคือกู <laughs> คือกลัวมาไลฟ์ปุ๊บกูโดนเลยเหรอ แปลกๆนะเริ่มแปลกๆนะ คือไม่เอามาไลฟ์ก็ไม่โดนใช่ไหมพอกูเริ่มเอามาไลฟ์ก็โดนเลย
こんにちは、ドクター。
เฮ้ยแต่จริงนะบอก
あたしはだけ。
ล่าสุดที่ผมโดนการันตีไปอ่ะคือตู้นี่นะ collab dungeon เมชินะไอ อะไรนะไอดัน dungeon อ่ะเออ collab dungeon อ่ะที่ผมโดนไปร้อยยี่สิบอ่ะอันนั้นคืออันนั้นคือการันตีเดียวที่ผมเคยโดนมั้ง โดนจากการันตี collab อ่ะ พวกตู้พวกตู้ที่ไม่ใช่ collab นี่ผมก็ไม่เคยโดนเยอะนะ ยกเว้นว่าจะพิสดารอยากได้ตัวนอก rate เอง เอออันนั้นอ่ะพิสดารจริงโดนไปเลยเหี้ย โอ้เฮ้ย
ピーガスって言います。
แปลกๆกูว่าแปลกๆกลิ่น
まあ、採用テストはギリギリでしたけど、
กลิ่นมันชัดมาก
見習いとして
อันนี้คือกลิ่นมันชัดมาก
頑張ってお役
ชัดมากว่าจะไม่รอด แย่ละ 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 เฮ้ยอันนี้อันนี้เขาเอาพี่มาล่อได้จริงไหมหรือว่าต้องอัพหน่อยไหมเออเราเราต้องอัพเกรดให้หน่อยไหมเดี๋ยวนึงนะ เราเราต้องเชื่อในวิธีไสยศาสตร์ทุกอย่างนะเดี๋ยวนึงนะอัพหน่อยแล้วกันอัพหน่อยแล้วกัน เนี่ยเราไม่อัพตัวละครให้พี่เขาไง
このシーン、流血表現をカットしちゃ
เนี่ยเขาเขาก็เลยไม่อัญเชิญน้องมาเนี่ยอัพหน่อยอัพหน่อยอัพหน่อย
こんなに長く一緒に働いて。
ผมไม่แน่ใจว่าของพอไหมนะ แต่ผมว่าผมฟาร์มไว้ประมาณหนึ่งอ่ะอย่างว่าน่าจะทำไอ elite สองได้
このシーン、流血表現をカットしちゃってるわよね。
แต่พอแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต เอ่อมันอันไหนวะ อ๋ออันนี้อันนี้ แป๊บนึงขออนุญาตนะขออนุญาต เอา ได้เลยวะ ยังไง เอ่อเดี๋ยวเซตไว้เหมือนเดิมก่อน ได้เลย อัพหน่อยแล้วกันอุ้ยอันนี้ของพอวะใช้เจ็ดอันเลยเหรอ มีมีบัตรเหลือไหมโอ้โหมีใบเดียวเองเหรอแลกมาก่อนแล้ว ใบเดียวก็แลกมา เนี่ยอัพหน่อยอัพหน่อยไม่อัพแล้วพี่เขาไม่อัญเชิญน้องมาเลยอัญเชิญนะครับ โอ้ยเหี้ยก้อนนี้ก็หมดอีกโอ้ ไอ้เหี้ยก้อนนี้มีไม่พออ่ะ แย่ละ ไอ้เหี้ยมีไม่พอไม่ได้ฟาไม่ได้ฟาร์มเผื่อไว้เลยต้องบอกว่าจริงๆผมอัพตัวละครเยอะช่วงนี้มันเลยแบบว่า เริ่มล่อยหล่อแล้วเริ่มล่อยหล่อแล้วต้องไปฟาร์มมาเพิ่มนะ อ่ะอัพ skill ไว้หน่อยแล้วกัน นี่อ่ะอย่างว่าเราอัพ skill เต็มนะเอออัพ skill เต็มนะ เออแบบเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอะไรอัพโมดูลโมดูลหรือว่า ทำ mastery ค่อยว่ากันนะอัพประมาณนี้ก็น่าจะเรียกได้แล้วว่ะใช่เรียกน้องมาหน่อยมาเรื่องของสี่สองแล้ว นะ โอ้โหของไม่ค่อยมีไม่ค่อยจะมีแลก โอ้โหฟ้าแปลกแปลก ฉันว่าแปลกแปลก
どうしたの？
ผู้ collab ดีหน่อยการันตีที่ร้อยยี่สิบ
顔をそんな に赤くして。
ตู้ Rainbow Six โดนไป โดนการันตีสองตู้เลย
これは初めましての挨
เออ Rainbow Six จริงผมว่าผมก็โดนการันตีนะหรือหรือเกือบเกือบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเมาส์เป็นไรอ่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เมาส์กูใกล้พังแล้ววะแป๊บนึงนะ แปลกแปลกครับเฮีย อ้าวเมาส์เป็นไรวะ อยู่ดีๆแม่งก็ ไอ้เมาส์สะบัดอ่ะคือผมไม่รู้ว่าคุณเห็นเมาส์ในจอไหมเห็นไหมอ๋อเห็นนี่หว่า เออบางคุณสังเกตนะถ้าเมาส์อยู่ดีมันแบบ มันมันมันรวนๆอ่ะมันจะอยู่ข้างจออย่างเงี้ยก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมต้องดึงสายเมาส์ออกแล้วใส่ใหม่
アルカナの導きに
โอ้ยังไม่มาอีก
ようやくお
เฮ้ยมาเร็วๆหน่อย พี่ชายมาเร็วๆหน่อย
今日からお世話になります。
โอ้ แปลก กลิ่นมัน กลิ่นมัน
お客様、
โอ้
私に最高の笑顔を見せて。
โอ้ เอ้ย Rainbow Six เนี่ยต้องบอกว่า
この
ต้องบอกว่า Rainbow Six อ่ะที่ผมมามาเปิดอ่ะผมเปิดตอนรอบสองนะเพราะว่ารอบแรกผม ผมผมไม่ได้เล่นไงต้องบอกอย่างงี้ไม่ทันไงเพราะไอดีที่ผมซื้อมามันแบบว่ามันมีตัว Rainbow Six แหละแต่มันไม่มีไอตัวแรกอ่ะตัวแรกมันชื่ออะไรนะ อ่าอ่าเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึงนอกเรื่องนิดนึงคือแบบว่าไลน์นี้เราเรานั่นอยู่แล้วอ่ามีนอกเรื่องอยู่นี่นี่ ตัวไหนวะ ไอตัวรอบแรกแอชใช่ไหมแอชนี่ตอนตอนที่ผมซื้อดีมามันยังไม่มีแอชไงมันมีแค่ตัวห้าดาวของของรอบแรกไงผมต้องมาเปิดแอชด้วยซึ่งไอจริงๆรอบนั้นก็เจ็บหนักอยู่แต่ว่า รอบนั้นจริงๆดีตรงที่ว่าไอเอล่าผมได้เร็วไงเออเอล่าผมได้เร็วแต่จริงๆนะไอพูดเรื่องเอล่าหน่อย ผมว่าเอล่าจริงๆร่างแรกสวยกว่าว่ะ ไอร่างแรกจริงผมว่ามันมันเท่กว่าว่ะเพราะร่าง skin แม่งแปลกๆอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ เอเอล่าร่างร่างร่าง skin มันแปลกๆนะแต่นั่นแหละเราซื้อเพราะว่ามันเป็น collab นะแค่นั้นเลย เนี่ยทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ทำโมดูลเลยเพราะว่าด่านมันยังไม่ปลดล็อกเอ้ยเมาส์เป็นไรอ่ะเฮ้ย what the hell เนี่ยเอาคุณคุณดูเมาส์แล้วกันอ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยเมาส์เป็นไรวะ เนี่ยคือโมดูลทุกวันนี้ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าด่านด่านมันเป็นด่านเลยไม่รู้อะตอนนั้นผมไม่ได้เล่นหรือบอกว่างงเหมือนกันเนี่ยด่านไม่รู้จะไปปลดล็อกไอ้โมดูลยังไงผมอยากปลดล็อกไอ้โมดูลเอล่าอยู่เพราะว่า ถ้าปลดล็อกโมดูลเอล่ามันจะวางพื้นได้ใช่ไหมซึ่งผมอยากเอาไปเล่นเหมือนกันเพราะตัวมันตัวมันเก่งไงแต่แบบ แล้วแล้วมันเอา combo ตัวใหม่ด้วยไงตัวอะไรเอ็กซีได้ไง อ่ะแล้วนอกเรื่องละไปกดต่ออันนี้คือเรานอกเรื่องนิดนึงนะเผื่อเผื่อน้องเขาจะมานะผมว่าเฮ้ยจังหวะทีเผลอ
俺には飯の種が必要。
ไม่มาทีเผลอไม่มาอีกแล้ว
ロドスも製薬会社として
เออซื้อเป็น collab ไว้ก่อนอ่ะ
提携。
ผมก็เลยไม่อยากให้มันเข้าเพชรแดงหรืออะไรเยอะเพราะว่าจะได้เผื่อไอไอเหรียญไอไอก้อนทองไว้ซื้อ skin ด้วยเพราะเดี๋ยวมันมี collab อะไรนะ เฮ้ย แปลกแปลกว่ะ
私は勝った。ただの傭兵だ。
โอ้ย
オレパシーを患ったので、
เฮ้ยไม่เคยไม่เคยไม่เคยมาลึกเงี้ย
ここで働く代わりに治療をお願いしたい。
แปลกๆอันเนี้ย ต้องบอกว่ามาลึกบ้างแต่ไม่บ่อย
この刀。
แต่ทำไมจะโดนกระตู้นี้เลยเหรอ แปลกๆนะ โอ้โห ขาวบัว
今日からお世話になります。
ขาวบัว
術師のスチュワードです。ひとまず
มันแปลก
よろしくお願いしますね。
แปลก สี่เก้าแล้วไป ห้าสิบไป <coughs> โอ้
ラバ、術師だ。
โอเคเรามาถึงจุดที่ห้าสิบโลแล้วเอาไง คุณว่าผมจะกดเอออีกห้าใบนี้หมดก่อนไหมหรือผมจะกดสิบไปเลย เอาไง คืนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะการันตีหกดาวไหมเพราะว่าตอนไอตอนไอนั่นออกผมไม่ได้นับว่ามันออกที่โลที่เท่าไหร่ไอรูไอรูอะไรเลมูเอ็น อ่านชื่อยากจัง อ่านชื่อยากจังอ่ะเรากดทีละสิบหรือทีละหนึ่งดี ทีละสิบหรือทีละหนึ่งดีเพราะมันใกล้แล้วมันใกล้จะชนแล้วชนการันตีอ่ะ เรียกมาหน่อยเรียกน้องมาหน่อยตัวเนี้ยเออเมา เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ หรือว่าแอปมูมูมันไม่เหมาะเอามาเล่น <laughs> เอามาเล่น Arknights วะ ที่เขาไม่ใช้มูมูในการเล่น Arknights เพราะแบบนี้หรือเปล่าอ่ะเราผมเราไม่เปิดเต็มจอเลยนะหรือเพราะว่ามันเต็มจอเกมไอ้มูมูมันมีปัญหาวะเริ่มสงสัยแล้ว เริ่มแปลกๆเอาไว้วะกดกดไปเลยไหมอ่ะกดกดไปเลยสิบสิบไป ไป <coughs> ไปหกดาวไปหกดาวไป อย่างนี้น่าจะหกดาว หกดาวแล้วหกดาวแล้ว โห ยังไม่ได้เหรอวะโอ้โหนี่คือกดกดจนครบทุกเม็ดเลยเหรอ กดทุกเม็ดโอ้ my god เนี่ยมันจะประมาณหกสิบเอ็ดหรือหกสิบสองนี่แหละโอ้โหมันเอายันห้าสิบเลยเหรอ ผมมาดูแค่นี้แหละไปละครับผมไว้มาดูกันใหม่ได้นะครับในเกมอื่นนะ เฮ้ยแปลกๆอยู่เดี๋ยวนี้ อยู่เดี๋ยวนี้ แกจะไหลไปได้มากกว่านี้ไม่ได้อยู่เดี๋ยวนี้ อันนี้น่าจะได้แล้วหรือไม่ก็อีกอันหนึ่งอ่ะเออไม่ไม่หนึ่งอีกสองอันก็คือการันตีแล้ว อ่า เออแสดงว่าสิบสองแสดงว่าหกสิบสองแล้วล่ะ
今日からお世話になります。術師のスチュワードです。ひとまず
ชัด
よろしくお願いしますね。
ชัดแล้ว โลนี้ไม่รู้แล้วดิ โลนี้ไม่รู้แล้วดิ ไม่รู้แล้วดิ มันการันตีอะดิ ใช่นี่คือการันตีแล้วโอ้ไม่รู้แล้ว อ่ะเปิดเปิดเปิดไว้เปิดไว้ เออผมกะจะแบบเปิดออร่าไว้เฉยได้ไหม เอ้ยใจกลัวว่ะจะเอ็กเซียไหมเอ็กเซียไปเอ็กเซียไป ให้มันจบจบไปตรงเนี้ย เจ็บที่โอสิบสองก็ยังดีกว่าเจ็บที่เออ ไม่พูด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  มีไม่ถึงมีไม่ถึงอย่าอย่าไปถึงมันเลยอ่ะ อันนี้น่าจะแดงละเพราะว่ามัน การันตีหกดาวหรือเปล่าหรือมันมีแค่รอบเดียววะ หรือการันตีหกดาวมีรอบเดียววะ
バニラと申します。訓練。
เอ๊ะหรือมันไม่ใช่อันนี้หรือมันต้องอันนี้ เออเพราะว่าผมได้หกดาวไปรอบนึงแล้วอ่ะหรืออีกรอบนึงมันเลยไม่นับปะ ไอการันตีมันมันกี่รอบวะ มีทุกรอบเหรออ๋อก็คือนับกลับไปนับหนึ่งถึงห้าสิบหนึ่งถึงห้าสิบใช่ไหม เอ๊ เริ่มแปลกๆเรานับผิดหรือเปล่า อ่ากูว่า
私は神は
กูว่าแปลกๆไม่ได้ดูด้วยว่าออกที่เท่าไหร่อ่ะคือต้องบอกว่างี้ก่อนว่าที่เรา
ただの人間です。
ที่ผมออกสิบโลแรกอ่ะเราต้องนับนับไปอีกหนึ่งด้วยนะเพราะว่า เพราะว่าผมเปิดโลฟรีไปหนึ่งเมื่อวานหนึ่งโลเมื่อวานแล้วก็กดสิบโลออก แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันออกที่ตัวเท่าไหร่แล้วก็มันอาจจะออกที่ตัวนี้ ไม่ต้องต้องบอกว่ามันอาจจะออกที่สี่หรือห้านี่แหละเพราะว่าไอเลมูเอ็นมันไม่ได้ออกที่ตัวแรกไง มันอยู่ที่ตัวไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนภาพดูก่อนผมขอย้อนภาพดูก่อนผมแคปไว้อยู่ เลมูเอ็นยิงอยู่ที่ตัวไหน มันออกที่ตัวอะไรวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ออกที่ตัวที่ห้านี่หว่าถ้าว่าเราต้องกดไปถึง หกสิบหกโล เราต้องกดไปถึงหกสิบหกนะถึงจะการันตีถ้ามันไม่ออกก่อนนะ เจ็บปวดละคำนี้ คือเพราะว่าเพราะว่าเลไอเลมูเอนมันออกที่ตัวนี่ไง ตัวที่ตัวที่ห้าไงมันนับอย่างนี้ป่ะคือผมไม่แน่ใจว่ามันนับแบบหรือว่าพอพอพอออกที่ตัวที่ห้านับหนึ่งสองสามอย่างนี้เลยหรือเปล่าคือถ้าเป็นถ้าเป็นของโฮโยมันจะนับอย่างนี้แต่แบบว่าผมไม่แน่ใจว่าของ Arknights มันอ้างอิงอย่างนี้ได้เปล่าออกที่ตัวที่ห้าก็นับกันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจไง
はじめましての方、
กะสคริปต์หน่อยโอ้โหห้าดาว
クエンティって呼んで。
หกสิบสี่แล้ว เหี้ยคือบัตรเหลืองหมดแล้วอ่ะโหเป็นภาพหายากนะที่กูจะมีบัตรเหลืองหมดเนี่ย ได้พี่ได้คนพี่ตอนสิบสองตอนไปน่าจะสิบสอง มันนับยังไงวะแป๊บนึงนะสิบสอง เอ่อ ไม่รู้กดไป เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ <laughs> กูเห็นแสงกูเห็นแสง กูขึ้นแอปเปิลพายรอเลยแอปเปิลพาย ขอบคุณเอ็กเซีย จงมาเดี๋ยวนี้ เอ็กเซียแอปเปิลรออยู่แล้ว กูขึ้นภาพรอเลย เอาไว้ตรงไหนดี เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวมันนึงนะผมผมย่อภาพลงหน่อย เอ่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พอดีว่า ตอนผมแคปผมดูดมาจากในมือถือนะ อ่า เออไว้ข้างๆแล้วกันนี่ ไอ้ มามามาให้จบๆไปอือหืออ่ะขอฟังเสียงหน่อย อ่ะเนี่ยเอาให้หูแตกไปเลย อ๋อ เสียงจากสวรรค์ ต้องมาแล้ว แอปเปิลพาย เอาเต็มหูไปเลยเต็มหูอะมา ขอรับตาฟังเสียงหน่อย
リーダー、久しぶり。相変わらずクールだね。
โหเสียงเนี้ย
ラテラーノでも配達が必要になったら真っ先に私を呼んでね。
มันเป็นเอ็กเซียชัวร์เลยอะ กูลืมตาเลย คือเสียงนี้รู้เลยเป็นเอ็กเซีย มันเป็นเอกลักษณ์มากนะเสียงเอ็กเซียเนี่ย <laughs> เฮ้ยกูลืมไปมันอาจจะออกร่างแรกก็ได้นะ โอ้ยจบสักที ขอบคุณครับ